และนี่ก็คือครั้งแรกที่ผมเจอเขา เชี่ย โคตรสวย
ไม่ใช่ ครั้งแรกที่นิวเจอไม้อะมันเป็นแบบนี้ต่างหาก คือแบบ นี่มันคืออะไร นี่มันคือใคร <laughs> ทำไมรูปโปรไฟล์เด๋อจัง
หล่อจะตาย
หล่อตรงไหนก่อน
สมัยนั้นคือโคตรหล่อทุกคนมันเป็นเทรนที่แบบถ่ายรูปหน้ากระจกไง
มันไม่ได้
ไอการตั้งชื่อ ไอ จี แบบเนี้ยแม่งต้อง ไอ ดี เดียวตรงกับชื่อไลน์แน่นอนซึ่งก็จริง
อ๋อ นี่ไม้เดาไลน์เขาเหรอ
ใช่
เดา ไอ ดี ไลน์เขา
ใช่ผมเดา ไอ ดี ไลน์เขาครับ กดปุ๊บไอเชี่ยใช่ไลน์ด้วยเรียบร้อย add แม่งเลยกูก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย
หลังจากที่นี่นิวกับไม้เรียนจบกันมาค่ะ ไม้ก็ไปช่วยงานที่บ้านอยู่สักพักหนึ่ง ส่วนนิวก็ไปฝึกงานเป็นทนายอยู่สักพักหนึ่ง พอไม้ไปเข้าบริษัทเกมแล้ว ไม้ก็มาบอกนิวว่าเออ
เต็ง เขาขอเปลี่ยนชื่อเพจเป็นใจร้าวนะ
ไม้ก็มาบอกนิวว่าเออเขาว่าอยาก stream เกม อยาก cast เกมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อยากจะทำการ stream เกมเลยเพราะว่ายุค stream เกมมันดันมาพอดีด้วยครับผม
หลังจากฝึกงานเสร็จปุ๊บนิวก็มาอ่านหนังสือสอบต่อ สอบทั้งทนาย ตั๋วทนาย แล้วก็เนติบัณฑิต ในระหว่างที่เรากำลังแบบ อ่านหนังสือในห้องคนเดียว เราก็ช่วงนั้นค่อนข้างจะแย่อะค่ะ
แต่ ที่บ้านนะผมนะ เขาไม่เห็นด้วยกับผมเลย เลย
เครียดมาก
รู้สึกอึดอัด
เอ้ยมาดิวะเออเรียบร้อย
เมื่อไหร่จะเลิกสักที
ผมโดนบอกให้ออกทุกวัน
พ่อแม่ก็มีบ่นๆของผมประมาณว่ามันไปเล่นเกมแล้วมึงไม่รู้เหรอ
เงินเดือนก็น้อยทำทำไมโดเนทได้ประมาณห้าบาท
มันไม่พออยู่แล้วอะ
ก็คอยเชียร์ให้เปลี่ยนงาน เพราะว่าช่วงแรกๆเงินเดือนน้อย ค่าน้ำมันก็ไม่น่าจะพอกับเงินเดือนแล้ว
กลับมาช่วยที่บ้านดีกว่าสบายกว่าเยอะ
ช่วงที่เฮียต้องมาทำงานที่บ้านมี่ก็ยังไปกับเฮียซึ่งเฮียเขาก็ทำงานในส่วนที่ทำเป็นเรื่องธุรกิจขายของอะไรอย่างนี้เฮียเขาจะแบบไม่ถนัดใช่ไหม
ผมโดนด่าบ่อยมากนะผมโดนด่าแบบตายกลับบ้านมึงไปใจร้าวผมเศร้ามากผมโทรไปร้องไห้นิวฟังว่าตัวเองก็โดนด่าตายผมเศร้ามากก็ได้นิวคอยแบบช่วยปลอบแบบช่วยอยู่หลังบ้านผมก็ลุยแบบเต็มที่คือมันไม่มีอะไรเสียแล้วผมนะมีคนคอยผลักหลังเราตลอดเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่านี่แหละครับคือทางที่เราต้องตั้งใจแล้วก็ทำให้ได้
นิวก็แบบค่อนข้างจะมีความสับสนในตัวเอง เพราะว่าในระหว่างที่เรากำลังแบบ อ่านหนังสือในห้องคนเดียว ส่วนไมค์ก็ ได้เจอเพื่อนๆเล่นเกมทำสิ่งที่เขารักเราก็ช่วงนั้นค่อนข้างจะแย่อะค่ะ
หลังจากที่ผมค่อนข้างอยู่ตัวใช่ไหมครับผมก็หันไปดูนิว ผมก็รู้สึกว่าผมเศร้านะ ที่ผมเนี่ยมีความสุขอยู่คนเดียวแล้วเขาเนี่ยเครียดกับการที่ต้องอ่านหนังสือเขาบ่นกับผมตลอดว่าเออเนี่ยเขาเครียดอ่านไม่ไหวจะอ่านไม่ทันเชื่อป่ะตอนที่เขาจะไปสอบเขายังไม่ไปสอบเลยผมต้องบังคับเขาว่าเขาต้องไป
หลังจากที่นิวได้ทนายแล้วก็ได้เนติบัณฑิตแล้วมันก็ยังมี ด่านต่อไปที่เรายังต้องทำอยู่แม่ก็ยังอยากให้ เราอ่านหนังสือสอบต่อเพื่อที่จะสอบได้เป็นผู้พิพากษา
หนูก็ต้องดูหนังสือต่อเพื่อสอบผู้ช่วยผู้พิพากษา สู้ๆนะลูก เพราะว่าตอนนี้ใกล้ประสบความสำเร็จแล้วลูก
ระหว่างช่วงตอนนั้นมันก็ยังมีความสับสนตลอดเวลานิวพอคุยกับไม้ไม้ก็ชวนนิว
นิว อยากพักไหม สนใจมา ช่วยไหมไหมแบบเต็มตัวเลย ขอแค่แบบ สองสาม เดือนก็พอเดี๋ยวก็รู้แล้วว่ามันสามารถไปต่อได้ไหมมันสามารถเลี้ยงดูพวกเราได้ไหมเพราะว่าเขาเห็นตัวเองแล้วตัวเองเครียดเกิน
แล้วหลังจากนั้น <laughs> นิวก็ยังอยู่กับเพจใจร้าวมาตลอด
เขาก็บอกแล้วว่าให้เตงมาทำกับเขาก็จะได้มีความสุขด้วยกันเออ
คนรอบข้างเราเต็งคิดว่าเขามองเราเปลี่ยนไป
ครั้งแรกที่เปลี่ยนไปเลยรู้ไหมครับตอนไหนตอนที่ผมเอาเงินไปเลี้ยงข้าวที่บ้านได้มันเอาเงินมาจากไหนวะมันมาเลี้ยงเราได้ยังไงเขาก็เริ่มเอาไปอวดนะครับรู้จักรูปผมหรือเปล่าสตรีมเมอร์ใจร้าว
น้องเล่นเกมหรือเปล่าแล้วน้องรู้จักใจร้าวไหม
รู้จักใจร้าวไหมรู้จักใจร้าวไหมรู้จักใจร้าวไหม
ถ่ายรูปไหมนี่ไง
พอเขาเริ่มประสบความสำเร็จเออไปไหนมาไหนมีคนแบบทักทายเขาใจร้าวอะไรวะลูกเรามันมีมันมีคนรู้จักขนาดนี้เลยเหรอก็เลยรู้สึกแอบ แอบภูมิใจเนาะ
อย่างที่เห็นนะครับว่าความภาคภูมิใจของเขาก็มานะครับผมก็คุ้มค่าแล้วกับการที่ผมตั้งใจทำเนอะ
สำหรับนิวอ่ะ ก็ เพราะว่ารัก
เฮ้ย
<laughs> ไม่คือแบบ safe zone
เฮ้ยอย่าร้องไห้ดิไม่เอาดิ
คือเหมือนเส้นทางของเราก็เดินกันมาแบบเก้าปีแต่ก็เป็นเก้าปีที่รู้สึกว่ามันแบบผ่านไปแป๊บเดียวเพราะว่าทุกช่วงเวลาที่นิวอยู่กับไม้นิวก็ ไม่เคยเบื่อ
โอ้โห
แล้วก็อยาก มีช่วงเวลาที่ดีๆกับไม้ต่อไปอีก
เชี่ยเธอเพียงคนเดียวและเพียง <laughs> ผมก็รักทุกอย่างที่เป็นตัวเขาอยู่แล้วความพร้อมก็อาจจะขึ้นอยู่เรื่องของเงินด้วยนะครับแล้วพอมีเงินพอผมก็จะเอ้ยเรามีเงินละมีทุกอย่างละครอบครัวแล้วก็ดีเงินเราก็พร้อมแฟนแล้วก็ดีก็แต่งงานเลยดีกว่าครับจะได้จบเฮ้ยทำไมมองหน้าไง
เอ้า นิวรู้สึกว่าคนที่มี passion มันน่าดึงดูด แล้วก็มีความรับผิดชอบ พอมี passion มันก็จะตามไปด้วยความรับผิดชอบ ถึงแม้รูปลักษณ์เขาจะดูแบบเหมือนตลกเฮฮาแต่จริงๆเขาเป็นคนที่ไว้ใจได้
ขนาดนั้นเลยวะ
ใช
กูเพิ่งรู้เนี่ย
่
<laughs> กูเพิ่งรู้อ่าสำหรับผมอาจจะดูเป็นไร้สาระนะผมนะอย่างแรกคือน่าจะเป็นเรื่องกินนะผมเขากินตรงกับผมไงมีแค่
เกี่ยวอะไรกับเรื่องกิน เรื่องกินสำคัญมาก
ใช่ครับเพราะเรื่องกินคือเรื่องใหญ่ครับเป็นความสุขที่เร็วมากเพียงคุณยกเข้าคำแรกปุ๊บความสุขคุณมาเลย easy ส่วนเอ่อเรื่องที่สองก็ คิดไม่ออก
ทำไมมันยากขนาดนั้นน่ะ
ไม่มันยากเพราะเต็ง perfect ทุกจุดไงเฮ้ยยังไม่ทันเล่าร้องไห้แล้ว <laughs> อยากจะขอบคุณนิวที่ทนกันมาอยู่ถึงเก้าปีนะครับผมนะก็เป็นเก้าปีที่มีความสุขมากอาจจะมี ล้มลุกคลุกคลานบ้างแต่สุดท้ายเราก็กลับมาได้เสมอแล้วแล้วก็ขอบคุณที่คอยช่วยเหลือกันมาตลอดไม่ขาดสายไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะแล้วก็ขอบคุณที่รักผมครับผมครับ
<laughs> อยากขอบคุณที่รักเขา แล้วก็ดูแลเขา
อย่าบิ้วดิจะร้องแล้วเนี่ยจะร้องแล้วอย่าบิ้ว
ดูแลเขาแบบดีมากๆ แบบมากจริงๆ
ในงานจะพูดได้ไหมเนี่ย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
โอเคนะโอ้ขอบคุณครับ
แต่ว่าไม่แน่เขาอาจจะต้องกลับไปทำภารกิจต่อ ก็ไม่แน่นะคะ ในอนาคตเราไม่รู้เนาะ
ก็ภูมิใจนะว่าได้ได้ดิวมาเป็นลูกสะใภ้เนาะแล้วก็อยากให้ ไม้อะมีความสุขมากๆแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองว่าอย่านอนดึกทั้งคู่อย่านอนดึกก็ขอให้เขาเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานที่เขารักทั้งคู่
ก็ขอให้ คู่บ่าวสาวรักกันยืนยาวนาน แล้วก็มี น้องตัวเล็กๆวัยจะได้มีให้สดใสขึ้น
ไม่มีอะไรพูดเยอะนอกจากก็ขอให้โชคดีฮีไมค์กับพี่นิว ก็เห็นมาตั้งนานแล้วนะก็ <laughs> ขอให้โชคดี <laughs> มีชีวิตคู่ที่ดี
พี่นิวก็อยู่กับเฮียตั้งแต่ที่เฮียเออทำงานทำอะไรไม่ได้ได้เงิน หกเจ็ดพันบาท จนตอนนี้รวยเป็นล้าน ก็ขอให้โชคดีในชีวิตคู่ใหม่ แล้วก็อย่าลืมน้องนะจ๊ะ อย่าลืมน้องก็คือถ้าเลี้ยงภรรยาตัวเองแล้วก็ต้องเลี้ยงน้องด้วย
สวัสดีครับ ก็ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตคู่ เพราะว่า ในที่สุดก็ได้แต่งแล้ว ใช้เวลามาสักพักเลยกว่าจะแต่ง ก็ยินดีมากๆและดีใจมากๆ รู้สึกว่าดีใจกว่างานแต่งตัวเองอีกตื่นเต้นทำไมก็ไม่รู้ ขอให้มีความสุขและใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุข แล้วมีหลานเร็วๆได้มีลูกเร็วๆ จะได้มาเล่นด้วยกัน
ขอให้เฮียไมค์กับนิวมีแต่ความสุข ครอบครัวเราก็ใหญ่ขึ้นแล้วนะ ก็ขอให้มีหลานเร็วๆ ขอให้ประสบแต่ความสำเร็จทุกอย่างทุกประการและมีแต่ความสุขนะคะ
บ๊ายบาย
ก็วันนี้ก็เป็นงานแต่งพี่ไมค์กับพี่นิว ขอให้ทั้งคู่มีความสุขมากๆ ขอให้อยู่ด้วยกันไปตลอด มีอะไรก็ให้อภัยกันดูแลกัน โกรธกันก็อย่าโกรธกันนานครับ ตอนนี้ก็ยินดีด้วยกับพี่นิวพี่ไมค์ก็อย่าลืมมีหลานให้นิกนะ
ขอให้ลูกทั้งสองจงมีแต่ความสุขและก็ความเจริญ และประสบความสำเร็จใน ครอบครัวต่อไป
แม่ ก็ฝาก น้องนิวไว้กับ ไม้ด้วย เพราะว่าน้องนิวคือดวงใจของแม่ที่จะ มอบให้กับไม้เพื่อจะดูแลต่อไปแล้ว ขอฝาก น้องนิวไว้กับครอบครัวเกียรตินภาลัยด้วยนะคะ
โอเคครับทุกคนเสร็จแล้วครับเดี๋ยวตอนนี้ผมกับนิวกำลังจะเดินมาตรงกลางครับเพราะฉะนั้นไปไปรอกันหน้าประตูด้วยไปไปดูไปเร็วหยิบกล้องมือถือขึ้นมาด้วย ไป